สวัสดีครับอยู่กับผมเก่งกาโลกไทบ้านครับในมื้อนี้ครับ กะบ่ได้มาให้มาหน้าดน <laughs> ครับอยากได้นำงานนำการนำงานครับผมนะฮะเดี๋ยวมื้อนี้จะพาไปเบิ่งครับ ผลผลิตนะครับที่ เฮ็ดมานะครับคือข้าวหอมนิลจักรพรรดินะครับคือข้าวหอมมะลิครับแต่ว่ามันเป็น มะลิสีดำนะครับข้าวหอมนิลจักรพรรดินะครับคล้ายๆไรซ์เบอร์รี่ครับนะฮะแต่ว่าไรซ์เบอร์รี่นั้นเขาจะสุกก่อนนะครับแต่หอมนิลจักรพรรดิที่ผมเห็นนี่ครับ อยู่นี่ครับเป็นข้าวที่สุกพร้อมกับ มะลิ105นะครับนะฮะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งลักษณะของลำต้นครับว่า เขาสิมีลักษณะลำต้นเป็นแบบใดครับผมนะฮะไปครับ ครับผมนี่ครับ ลักษณะของรวงนะครับรวงเขา รวงแล้วก็ สัตว์บอนอเดี๋ยวครับแป๊บนึงเด้อ นี่ครับลักษณะรวง ครับก็จะออกดำๆนะครับออกดำๆเหมือน หอมเหมือนไรซ์เบอร์รี่ครับทุกอย่างนะครับแต่ว่าเขาเป็นหอมนิลจักรพรรดินะครับอายุเขาจะยาวกว่านะครับลักษณะของลำต้นก็จะเหมือนข้าว หอมมะลิทั่วไปนะครับแต่ว่าเขาจะมีรวงสีดำแล้วก็เมล็ดข้างในครับก็จะเป็นเมล็ดข้างในเม็ด <laughs> เมล็ดสีดำนะครับเม็ดสีดำคือกันนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมสแกนให้เบิ่ง นี่ครับ อ้าวบ่ได้ครับ ครับเป็นเม็ดสีดำเหมือนกันนะครับ เม็ดสีดำคือกันกับ ไรซ์เบอร์รี่ครับเหมือนกันทุกอย่างทุกประการนะครับ นะนี่ครับ ปลอดสาร 100% ครับ พ่อยังครับนี่เบิ้ง <laughs> มีแต่หญ้าครับโอ้ยครับ หญ้าครับโดนๆไปไหนมาเบิ่งเทื่อนึงครับมาเบิ่งตอนเขากำลังท้องกำลังม่านครับ มาทีนี้มารอบนี้โอ้นี่ครับ สีสุกแล้วนะครับ ก็สำหรับผู้ใดสนใจครับอยากลอง อยากชิมครับ นะฮะก็ สั่งจองมาได้ครับผมนะครับ ขายบ่แพงครับ เป็น ข้าวสารนะครับข้าวสารจะเป็นลักษณะข้าวกล้องนะครับเด้อนะครับข้าวใหม่ นะครับจะเป็นลักษณะข้าวกล้องนะครับผมขายโล50 บาทครับ50 บาทเท่านั้น นะครับใครอยากได้สนใจแต่ว่า มีจำนวนจำกัดนะครับเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดหลาย เฮ็ดอยู่ไร่นิดๆนะครับไร่นิดๆนะครับผม นะฮะใครอยากชิมอยากลองเบิ่งนะครับเขาจะลักษณะเขาจะหอมและนุ่มกว่าไรซ์เบอร์รี่นะครับสีน้อมสีหอมแล้วก็นุ่มกว่าไรซ์เบอร์รี่นะครับปีที่แล้ว ท่านที่สั่งไปกินนะครับก็ปีนี้มาจองไว้แล้ว <laughs> นะครับเดี๋ยวสิทยอยสั่งเดี๋ยวสิทยอยเอาให้ครับนะฮะที่มาสั่งไว้ นะครับ นี่ครับ ที่มาสั่งไว้เป็นข้าวสาร30 โลนะครับเหลือ30 โล นะครับเดี๋ยวสิ ทยอย ตากแล้วก็สีไปส่งนะครับผมนะฮะ ถ้าได้อยากชิมครับสั่งจองมาได้ครับผมนะข้าวหอมนิลจักรพรรดิครับกับ สวน สักมาลานะครับ บ่ทันได้มี ป้ายชื่อสวนอย่างชัดเจนครับนะแต่ว่าตั้งไว้ก่อนนะครับ สวนเก่งกล้าลูกไทบ้านครับนะครับหรือสวนเกษตรสักมาลานะครับผมฝากติดตามรับชมตอนต่อไปครับผมถ้าได้สนใจครับอย่าลืมครับ นะครับทักแชทมาได้ครับถ้าเห็นคลิปนี้แล้วครับผมนะฮะกับหอมนิลจักรพรรดิครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ